สวัสดีครับวันนี้มา <laughs> ทดสอบรีวิวให้ลูกค้าได้จัดส่งก๊อก18นะฮะR18 นะครับของ ARMY นะครับจะเป็นสีควีนนะฮะสีเขียวนะ frame ล่างนะ frame บนสีดำนะฮะนี่เป็นสีทรายนะฮะจะลูกค้าจะซื้อชุดนี้เนาะก็จะจัดส่งมาเลยครับนี่ก็ตามนี่ฮะก็สวยงามนะฮะเนาะ ตามท้องเรื่องนะครับผมโอเคนะฮะก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็ใหม่ๆนะนี่ไม่ได้ทดสอบฮะโอเคนะนี่ผมจะทดสอบนี่ลูกค้าจะซื้อแมกกาซีนว่าจะใส่รุ่นนี้ได้หรือเปล่าของ Double Bell นะฮะเป็นก๊อก17นะฮะ ถ้าก๊อก19ไม่ได้มันจะสั้นเนาะเพราะ18มันต้องยาวกว่านะฮะประมาณ เดี๋ยวผมลองดูว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวจะลองให้เห็นนะครับ ตอนนี้เอาแมกกาซีนนี้ออกก่อนเนาะของอันนี้ นี่เกี่ยวกันนะฮะ โอเคใส่เข้าไป มันใส่ได้นะฮะล็อกแน่นค้างสไลด์ได้ นะครับออกมา โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ ฉีดซิลิโคนแล้วต้องทดสอบให้เห็นนะฮะ ถ้าใช้ได้เราก็ขายนะฮะใช้ไม่ได้เราก็ไม่ขายนะครับ เราก็ไม่ส่งให้ลูกค้านะครับผมก็บอกแจ้งลูกค้าพอดีก็ลูกค้าให้ทำ <laughs> คลิปนะครับผมแล้วก็ต้องทำคลิป ให้ดูนะครับโอเคนะครับทดสอบกัน ตอนเช้าอากาศดีครับผม ครับนี่แต่มีซึมนิดหน่อยฮะ เป็นวาล์วใหม่ ครับ ที่มันใหม่ๆเนาะ มันเป็นเกี่ยวกับยางโอลิงนะฮะไม่ว่ากัน เดี๋ยวเช็คให้ทีแล้วกันฮะเดี๋ยวต้องทดสอบว่ายิงได้เปล่า เนี่ย มีรั่วซึมด้วยนะฮะ นะครับประมาณนี้ มันอยู่ที่คงจะเกี่ยวกับยางโอลิงข้างในฮะ ครับผม โอเคนะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ บางทีเราต้องเช็คนะครับบางทีรั่วซึมได้อะไรประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้คือรั่วอยู่ฮะแต่เดี๋ยวผมจะเช็คให้ที ก็ทำคลิปต้องการความรวดเร็วโอเคนะฮะ ทดสอบว่ายิงได้ป่ะฮะ ปรับเซมิก่อน โอเคยิงได้นะฮะ โอเคใช้ได้ครับเดี๋ยวผมเช็คก็ตอนส่งจะเช็คให้นะครับโอเคนะครับผมก็ต้องรีบครับ <laughs> เพราะงั้นมันจะทำทดสอบไม่ได้โอเคนะครับไงก็เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ